ทดีท่านสบายดีนะตอนนี้เฮากำลังเดินทางเข้าสู่ตลาดอาเซียนมอทุกท่านเนาะไปที่บริษัทโกโดมอนท์สำนังกงานใหญ่นครนโดมเวียงจัมทุกท่านอันนี้เด้อเส้นทางมาฮอดสำนักงานเฮาทุกท่านเนาะนี่คือเน่กวนจอดรถเฮาน,นี่ทุกท่านมีตึกนี่เลยในเน่ไปไปสำนักง,งานเฮาอยู่ตรงนี้ทุกท่านตอนนี้เฮาอยู่ที่สำนักง,งานไปที่เรียบร้อยเนาะสำนักง,งานโกโดมอนท์ของเฮาอยู่ที่ตลาดอาเซียนมอ ตอนนี้เรามานัดพบปะกับคุณน้ำก็เอามาจากเมืองพุนทูน่านน้องใหม่แล้วเขาไปถักทายไปก่อนแล้วกันสบายดีสบายดีสบายดีฮ่สาสำเร็จแม่งจะไดนกอดตอนทั่วหะแม่งก็หอดซี่ไก่เอาไปนในห้องน้ำ บรรยากาศปุ้ยเหือใบเดงนะเอาพี่น้องมาเท่าภาพมาช่มสำนักงานใหญ่กันแล้วกันทุกท่านโอเคแล้วจะน้อยกับสีคุยงานกันเนาะภาพบรรยากาศที่ท่านได้เห็นด้คุยงานกันกันกน,น,นี่โอ้ยปุ้ย ค <c oughs> าเฟ่เคทันนานี่คือบรรยากาศกันเลยคเนาตอนนี้เขากำลังวางงานคุยงานกันดังเราของการวางแผนงานจะขับเคลื่อนอนาะคาขับเคลื่อนองค์กรนะครับดังเราการาร็ื่อกงต่อสารเพิ่มสิกงเผาเพื่อไปเดงเรานะะไปสู่ตลาดของนครลึกษางจันทร์กนะับการบริจัดนะและเลบื้องบรรยากาศในการคุยงานกันเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังของมาหาเนาเปิดปาบรรยากาศเล็กๆกันนะครับสบายดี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 นอนนอนัดสบายดีไปมาดนานสุกสน สนที่รยส่บาี <|ja|> ่เข้าปีเกิดอาหรเองนีอาอเขาเนนมาเซ็นสัญญาเรื่องะฮนะเอโมยูเรื่องอะไรอาหารเสริมคือี่คุยนะบอกคุยบอกเขเ้เออบ้านอย่งน เข้ามาเลแ่องงานเชิญสินค้าทุกชิดและโภยาที่เอาอยากส่งแบรนด์สั้นแบรนา้ๆนะและรัฐบาลมอบให้นราบริษัทตัวนี้เป็นผู้เชิญสัญญาผู้กัหนบริษัทไปแม่โมงโมงแง่แหแล้วก็เออเออเออ่เ่นีคนมาเ็นมีานอดีแล้วแบบเราโดนละบายอยู่แล้วเลยเล้นมาถึงเราเลออกมา เอาขอกคุที่าด้มาที่กางานเราด้ยเยเยเอาไว้กันไปรันว่าว่าสอ่เพราะว่าว่าสี่เกมยูทูบช่องอะไและการไอ้พอกนี้เนาะ แต่ว่าใช่าย่ทำแบันี้เอเดียวเดียวเข้าไปดูกันเขาเรินแต่ไดโค้ถึงว่าเพราะว่าเพราะว่าองจงจงรู้ส่วนั้นมีคนที่ oru, it. e hmm. าำถึงโลนโเนแต่ว่าเขาถามขอพูดรู้บริตับเขาว,ว่าบอกผมว่าขอพูดเท่าไหรอต่อไปนะว่าถ้าเขามีคนถามมันย่นไหนเราไม่มีคนตอบละใช้เป็นเมฆว่าเขาถามมาหลายๆหนึ่งเลยใช่ปะทั้งทั้งทั้งไต่ลูกเปิดต่อนี้ครับมา เอาปุ๋ยกันเนาะไปเมืองพุนทงเตรียมงานวันที่สิบเจ็ดทุกท่านสบายดีไหมสบายดีสบายดีเอาเตรียมปุ๋ยลงก่อนจะปวดร้ายนะจ้าปวโปวดหลายพอดีวันที่สิบเจ็ดไปช่วยงานตรงกันเจ้าเจ้าเดี๋ยวไปเดีจัดไปตามมาไปท้ายหุบบอเอาปุ๋ยก่อน นี่มา,มาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายหูร้องกันอยู่สางปุยก่อนก็นได้มา, <c oughs> มาสองตันเป็นเป็น <c oughs> ไทยหเหมือนกันนะครับจังถ่ายตอนนี้เออเลาะให้เป็นไทยให้นิดนึงเสร็จแล้วมาถ่ายหูไปเลยเหน่อย ม,มันมีูน้นำเข้าแบบเยเอาไงซักเข้าเฮดไปเรื่อยแ,แ,แล้วมันบกคอยมอสม,มันบกคอยมอสกระพุม่มเข้าปาได้ไนะนี่นอกจากนั่บรรยากาศคนค้นปุ๋ย,คย <c oughs> อนนคนปุ๋ยไปตอนีนคนปุ๋ยไปไปใหนก่อ<ป> <c oughs> โครงเนาะอ่า,งงจ,าะจะมีงานที 17. แทนนี่แหลคค <S <S ะคนประมาณจะคนปกัคนประมาณร้อยถึงร้อสคนโอเคโอเคชุดย้อลอะไรปอกันเยอะีเจ็ดนาเด้อโอห้เาเียอตอนนี้ก็คือนี่เด็ปุย๋ยตัวเม็ดมันเป็นตัวนไมตัวนี้ตัวนี้ตัวน,นี้ตัวน,นี้ แตเบ,บิ่งบรรยากาศนิดนึงสัตว์เป็นนึงนี่มาให้ให้ยืนท้าขางรถน้ำกันเน่ยหนึ่งเอาคังแล้วบัดนี้ หลายตไหมองวเลยบ้วบึงเฟซบุ๊กในนี่เฟซบกติบไ่บ่พอว่าเดี๋ยวปกติมันองมีเห็นเป็นมูไเลยนาะพวกอะไรบางนี่ยแป้กอออ้อ่อเ่า ีใส่นะมีใส่เจออ่้เนี่ยแต่ออกเสียงมากใ่แ้นะตรงนี้คุได้มันนำหาเรจะแอบคนปากคำค้าเหรอบรรยาการนะคลอยได้เนี่ิคลอ่ะไปซีซีพอลอ่ะซีซีพอล cho đèn bật con này cà phê là song song thùng vậy đấy okay. cà phê song thùng cà phê song thùng si si hải quân bên cô là anh tí đây à sĩ lúc đi à là บีโอ <good> อันนี้บีโอเลยเนี่ยไม่ไม่เาก็ถูกกับไทยด้วยนะไ่เยใดถไเยไหน้องห่มหไปเลยอีแนนี้น้องเกาหนึ่งสองสาม สอเงร้อย <Okay. S 2> บาทฮอรหนึ่ง่อหนึ่งสองร้อยบาทโอเคนะเจ้า 10, 10แมนมีสิบสองตัวน,นี้นะมันจะสวยในการอ่าพวกตาแพ้แสงตาคันละคายเครื่องเห็นจะเห็นผลไวแต่้าแบบตาพร่ามัวตานี่ยก็ต้องใช้เวลาใ,ในในการกินหน่อย

ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งกาแฟนะมามันนี้น่ะเด๋อบุก้านเรารถไปบุกปี๊บพี่เปีี่อกเของอไปกไปเป็นสานเล่าเลยตลอดไปเทียนคู่ไปเลยที่านกนอะไไงานอะไรงานอะไรงานอไนะไร Saya akan melakukan